ถ้าหากผู้ใดต้องการหนุนใจพี่น้องเหล่านี้ขอเชิญเข้ามาร่วมทีมได้นะครับเราต้องการพี่น้องเข้ามาร่วมทีมมากๆขึ้น วันนี้เรามาในวันที่หลายๆคนออกต่างจังหวัดวันนี้เป็นวันที่เป็นวันหยุดยาวนั้นหลายๆคนก็ออกต่างจังหวัด แต่ขณะเดียวกันในต่างจังหวัดนั้นก็มีหลายคนเข้ามาในกรุงเทพเข้ามาในเมืองแล้วก็มีคนต่างจังหวัดเข้ามาในเมืองช่วงนี้เยอะ เมื่อเช้าผมได้กล่าวแล้วของพระเจ้าที่คริสตจักรแม่คือคริสตจักรนิมิตใหม่ ก็มีคนต่างจังหวัดมาเยอะ ต่างประเทศมาเยอะ เมื่อเช้านั้นเมื่อตอนท้ายรายการถามว่ามีผู้ใดบ้างที่มาในวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดลองวิกเอนหยุดยาวเนี่ยที่มาฟังเรื่องของพระเจ้าแล้วเนี่ยอยากจะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าบ้าง อยากจะต้อนรับพระเจ้าบ้างก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเช้าก็มีคนก้าวออกมา3คนที่มาต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเรื่องน่ายินดีและผมก็เชื่อว่าในวันนี้ก็จะมีคนออกมาต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าที่นี่เช่นเดียวกัน หัวข้อของเราวันนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับการเข้าเฝ้าพระเจ้า และเรื่องราววันนี้เราจะเปรียบเทียบเหมือนกับยุคปัจจุบันเนี่ยเราชอบเล่นไลน์กัน เราชอบส่งไลน์ รู้ไหมครับพระเจ้าก็ชอบส่งไลน์มาถึงเราเหมือนกัน หลายคนชอบส่งไลน์ถึงกันแต่ว่าไม่ค่อยส่งไลน์ถึงพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยชอบส่งไลน์ถึงคนที่เชื่อพระเจ้าและคนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยส่งไลน์ถึงพระเจ้ายิ่งส่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าเราคิดว่าทุกวันนี้เราสามารถส่งไลน์ถึงพระเจ้าให้ได้สักครึ่งหนึ่งที่เราส่งไลน์ถึงเพื่อนฝูงเราจะเป็นคริสเตียนที่พระเจ้าโปรดปรานอย่างยิ่ง ถ้าวันนี้เราใช้เวลาประมาณสักครึ่งหนึ่งของเราส่งไลน์ถึงคนที่เรารู้จักเปลี่ยนมาเป็นส่งไลน์ถึงพระเจ้าเราจะพบว่ามีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่รับการหนุนใจและการเสริมสร้างจากเรา เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องการส่งไลน์ระหว่างพระเจ้ากับผู้เผยพระชนะของพระเจ้าคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยเรมี ถ้าเรามีพระคัมภีร์แล้วก็เปิดดูหนังสือเยเรมีบทที่1วันนี้เราดู19ข้อดูการส่งไลน์ไปมาระหว่างพระเจ้ากับตัวของเยเรมี พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วผมจะให้ฟังเนื่องจากเรามีหลายฉบับคำแปลผมจะในมือของผมเป็นฉบับคำแปลเก่า จะเขียนดังต่อไปนี้บอกว่า ถ้อยคำของเยเรมีบุตรของฮิลคียาผู้หนึ่งในหมู่ปุโรหิต ผู้อยู่ตำบลอานาโทธในแผ่นดินของเผ่าเบนจามิน พระวจนะของพระเจ้าถึงเยเรมีรัชกาลของโยสิยาโอรสของอาโมน พระราชาแห่งยูดาห์ในปีที่13ของรัชกาลนี้ และมีมาในรัชกาลของเยโฮยาคิมโอรสของโยสิยาราชาแห่งยูดาห์ จนถึงปลายปีที่17แห่งรัชกาลเศเดคียาโอรสของโยสิยาพระราชาแห่งยูดาห์จนถึงการกวาดเยรูซาเล็มไปเป็นเชลยในเดือนที่5พระวจนะของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า เราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างสร้างตัวเจ้าที่ในครรภ์ และก่อนที่เจ้าคลอดมาจากครรภ์เราก็ได้กำหนดตัวเจ้าไว้ เราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะให้แก่บรรดาประชาชาติ แล้วข้าพเจ้ากราบทูลว่าข้าแต่พระเจ้าดูเถิดข้าพระองค์พูดไม่เป็นเพราะว่าข้าพระองค์เป็นเด็ก แต่พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าอย่าว่าเจ้าเป็นแต่เด็กเพราะเจ้าจะต้องไปหาทุกคนที่เราใช้ให้เจ้าไป แล้วเราบัญชาเจ้าอย่างไรบ้างเจ้าก็ต้องพูด อย่ากลัวหน้าเขาเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าจะช่วยกู้เจ้าไว้พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และพระเจ้าทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ถูกต้องปากของข้าพเจ้าและพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ดูเถิดเราเอาถ้อยคำของเราใส่ในปากของเจ้า ดูสิในวันนี้เราได้ตั้งเจ้าไว้เหนือบรรดาประชาชาติและเหนือราชอาณาจักรทั้งหลาย ให้ถอนออกและให้พังลงให้ทำลายและให้ความเสียให้สร้างและให้ปลูก และพระวจนะของพระเจ้ามาจากข้าพเจ้าว่า เยเรมีเอ๋ยเจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้ากราบทูลว่าข้าพระองค์เห็นไม้ตะพดอันมัน อันหนึ่ง และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นถูกต้องดีแล้วเพราะเราเฝ้าดูถ้อยคำของเราเพื่อให้กระทำสำเร็จ พระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้าครั้งที่สองว่า เจ้าเห็นอะไร ข้าพเจ้ากราบทูลว่าข้าพระองค์เห็นหม้อกำลังเดือดอยู่หม้อหนึ่ง หันหน้าไปจากทิศเหนือ และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าเหตุร้ายจะระเบิดจากทิศเหนือมาเหนือชาวแผ่นดินนี้ทั้งสิ้น เพราะนี่เนี่ยเรากำลังเรียกเผ่าทั้งปวงแห่งบรรดาราชอาณาจักรทิศเหนือ พระเจ้าตรัสดังนี้แหละเขาทั้งหลายจะมาและจะต่างก็จะวางบัลลังก์ของตนไว้ตรงทางเข้าประตูกรุงเยรูซาเล็ม ตั้งสู้ล้อมรอบกำแพงและตั้งสู้หัวเมืองทั้งสิ้นของยูดาห์ และเราจะกล่าวคำพิพากษาของเราต่อหัวเมืองเหล่านั้น เพราะความชั่วร้ายของเขาในการที่ได้ทอดทิ้งเราและได้เผาเครื่องหอมบูชาพระอื่น และนมัสการ สิ่งที่มือของตนได้กระทำไว้ ส่วนเจ้าจงคาดเอวของเจ้าไว้จงลุกขึ้นและบอกทุกอย่างที่เราบัญชาเจ้าไว้นั้นให้เขาฟัง อย่างหงอ เพราะเขาเลยเกรงว่าเราจะทำให้เจ้าหงอต่อหน้าคนทั้งหลาย ฝ่ายเราดูเถิดในวันนี้ เรา กระทำให้เจ้าเป็นเมืองที่มีป้อมเป็นเสาเหล็กและเป็นกำแพงทองสำริดสู้กับแผ่นดินทั้งหมดสู้กับบรรดาพระราชาแห่งยูดาห์กับเจ้านายกับปุโรหิตและกับราษฎรนี้เขาทั้งหลายต่อสู้เจ้าและจะไม่ชนะเจ้าเพราะเราอยู่กับเจ้าเพื่อจะช่วยกู้เจ้าไว้พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เรื่องราวนี้ เกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ชื่อว่าเยเรมี เมื่อพระเจ้ามาเรียกเยเรมีเยเรมียังเป็นเด็กๆอยู่ แล้วเมื่อพระเจ้าเรียกเยเรมีเยเรมีบ่ายเบี่ยง แต่รู้ครับในที่สุดพระเจ้าใช้เยเรมีคนนี้หลายรัชกาล เริ่มต้นพระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับเริ่มต้นเราอ่านในข้อที่1บอกว่าถ้อยคำของเยเรมีบุตรฮิลคียาผู้หนึ่งในหมู่ปุโรหิตแสดงว่าเยเรมีเป็นลูกของปุโรหิต อยู่ที่ไหนมาจากตำบล อานาโทต มาจากเผ่าไหนมาจากเผ่าเบนจามินอิสราเอลมี12เผ่า เผ่าที่เล็กที่สุดคือเผ่าเบนจามินเพราะเบนจามินเป็นน้องคนสุดท้ายของลูกๆของยาโคบ ยาโคบเปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอล นั้นเบนจามินเป็นเผ่าสุดท้ายในบรรดาลูกๆของยาโคบ ก่อนเบนจามินก็คือโยเซฟ และโยเซฟเป็นพี่ชายเบนจามินนั้น12เผ่าเวลานี้มาจากเผ่าที่เล็กที่สุด พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเยเรมีรัชกาลของใครครับรัชกาลของโยสิยาโอรสของอาโมน อาโมนเป็นกษัตริย์นะครับของยูดาห์ ที่ไม่ค่อยดีนักแต่ลูกชายคือโยสิยาดี พระราชาแห่งยูดาห์ในปีที่13ของรัชกาลนี้เห็นไหมมาถึงเยเรมีสมัยที่กษัตริย์คือโยสิยาต่อมาครับและข้อ3และมีมารัชกาลของเยโฮยาคิมโอรสของโยสิยาก็ถึงสมัยของราชโอรสกษัตริย์องค์ต่อไปคือเยโฮยาคิม จริงๆแล้วถ้าเราอ่านพระคัมภีร์จะมีอีก2นะครับ คือกษัตริย์อื่นๆแต่ว่าเขาข้ามไปเพราะว่าช่วงครองนั้นสั้นมาก ช่วงครองที่สั้นนั้น จะมีชื่อเยโฮยาคีนอีกคนหนึ่งแต่เขาตัดออกไปในตอนนี้เพราะว่าช่วงสั้นๆกับอีกคนหนึ่งที่อยู่สั้นๆเขาเรียกว่าเยโฮอาหาสองคนตัดทิ้งออกไปเพราะสั้นๆอยู่แล้วอยู่ในรัชกาล มาถึงรัชกาลที่ยาวไม่ใช่ยาวสุดท้ายเลยดีกว่า มาถึงปลายปีที่11แห่งรัชกาลเสเดคียาโอรสของโยสิยา ต่อไปความหมายว่าอยู่ถึงรัชกาลสุดท้ายคือเสเดคียา ถ้าอ่านตรงด้านนี้ก็พูดถึง3รัชกาลหลักๆคือโยสิยาเยโฮยาคิม และก็เสดาคียา และเสดาเป็นองค์สุดท้ายจากนั้นอิสราเอลหรือยูดาห์ก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์ โอเคนั่นคือเรื่องราวของพระคัมภีร์ที่เราจะดูกันนะครับเอาละ เราได้พบว่าพอเสเดคียาองค์สุดท้ายเสร็จ เยรูซาเล็มถูกทำลาย กษัตริย์และบรรดาเชื้อพระวงศ์ถูกลากเป็นต่างวัวต่างควายลากไปยังกรุงบาบิโลนไปเป็นเชลยอยู่70 ปี อันนี้คือเรื่องราวแต่เยเรมีเป็นคนที่ ผู้พยานของพระเจ้าคนสุดท้ายที่เทศนาสั่งสอนและเตือนแต่ไม่มีใครฟัง น่าสงสารมากเยเรมีเป็นคนที่สอนเทศไม่มีใครฟัง แต่พระเจ้าก็ใช้ไม่มีใครฟังเทศให้คนอื่นฟังไม่กลับใจเทศให้ฟังจนแผ่นดินสิ้นสลายแต่พระเจ้า ตบมือให้เยเรมีที่เขาสำเร็จเพราะซื่อสัตย์ รู้ไหมครับเมื่ออ่านเยเรมีแล้วจะแปลกใจมากเลยว่าพระเจ้าไม่ได้วัดความสำเร็จจากผลสำเร็จของเรา พระเจ้าวัดความสำเร็จจากความซื่อสัตย์ ในสิ่งที่เราให้ทำเมื่อพระเจ้าบอกว่าชนชาตินี้มันดื้อแล้วมันจะทำอย่างนี้จนที่สุดและเยเรมีก็ถูกสั่งให้ไปเทศเทศก็ไม่สำเร็จเทศก็ไม่สำเร็จเทศก็ไม่สำเร็จแสดงว่าพระเจ้าตรัสเป็นความจริง นั้นงานของเยเรมีก็คือไปยืนยันที่พระเจ้าตรัสไว้ว่ามันไม่กลับใจ นั้นบางทีเราถูกส่งไปทำงานแบบนี้ไปทำงานที่ไม่สำเร็จไปทำงานที่ไม่สำเร็จไม่สำเร็จเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาสร้างปัจจัยเงื่อนไขให้สำเร็จไม่ได้ และพระเจ้าบอกว่ามันจะไม่สำเร็จถ้าไม่กลับใจใหม่จะไม่สำเร็จแล้วเยเรมีกับเทศมันก็ไม่กลับใจเทศก็ไม่กลับใจเทศก็ไม่กลับใจสุดท้ายพินาศย่อยยับสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์หมดเลยแล้วก็พระเจ้า ชื่นชมเยเรมี ว่าเยเรมีประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเพราะว่าเยเรมีไม่ประสบความสำเร็จใดๆในทางมาตรฐานโลกเลย แต่มาตรฐานของพระเจ้าเขาสำเร็จ นั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งมาตรฐานของพระเจ้าในการวัดความสำเร็จแตกต่างจากโลกวัด ถ้าเราเป็นเยเรมีเสียใจมากเลยทำอะไรไม่ขึ้นเลยทำไม่นี่ก็ไม่ขึ้นทำนี่ก็ไม่ขึ้นบอกก็ไม่ฟังให้เทศก็ไม่กลับใจแต่นี่คือความสำเร็จย้ำอีกครั้งนะครับ พระเจ้าไม่ได้เรียกร้องความสำเร็จจากเราพระเจ้าเรียกร้องความซื่อสัตย์ ทำอะไรทำไป ไม่ว่าจะเกิดผลหรือไม่เกิดผลแต่เราซื่อสัตย์ ถ้าเราเล่นเป็นบทพระรองอยากเป็นพระเอกเป็นพระเอกไปทั้งทีหนึ่งเล่นมากี่ชาติแล้วกี่ปีแล้วเป็นพระเอกสักทีหนึ่งไม่เป็นไรถ้าพระเจ้าเห็นว่าเราต้องเป็นบทพระรองเล่นเป็นพระรองไปแล้วนั่นคือสำเร็จ พระเจ้าให้เราเป็นบทแพ้ก็ต้องแพ้บทชนะต้องชนะ บทเสียต้องเสียบทได้ต้องได้ ไม่ได้เสียอยู่เรื่อยๆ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 แต่เสียอย่างนี้ตรงพระทัยพระเจ้าถือว่าสำเร็จ เรายอมเสียตามพระประสงค์ของพระเจ้าเสียแล้วถวายเกียรติให้พระเจ้าเสียแล้วยืนหยัดอยู่บนความจริงของพระเจ้าเสียบนความรักของพระเจ้านั่นคือสำเร็จ ชนะชนะชนะแต่ไม่ได้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระทัยของพระเจ้านั่นคือความพ่ายแพ้ ในเวลานี้เยเรมีกำลังมีภาพอันหนึ่งก็คือว่าเยเรมีติดต่อกับพระเจ้า และเรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องราวก็คือว่าพระเจ้าสื่อสารกับเยเรมีผมขออนุญาตใช้ภาพเปรียบเทียบตอนนี้เหมือนกับพระเจ้าส่งไลน์ถึงเยเรมี และเยเรมีก็ส่งไลน์กลับไปหาพระเจ้า เริ่มต้นครับบทที่1ข้อ4ข้อ5พระเจ้าส่งไลน์มาหาเยเรมี พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่าเราได้รู้จักเจ้าก่อนที่เราได้ก่อร่างตัวเจ้าขึ้นในครรภ์ ในก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์เราได้กำหนดตัวเจ้าไว้เราได้แต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่บรรดาประชาชาติ พระเจ้าส่งไลน์คล้ายๆเราอยู่ปุ๊บวิ่งขึ้นมานะโอ้ขึ้นไลน์ข้อความพระเจ้าบอกว่าสวัสดีเยเรมี เราได้ รู้จักเจ้านะ ก่อนที่เราจะได้ก่อร่างสร้างเจ้าขึ้นในครรภ์ เราเนี่ยรู้จักเจ้าก่อนตั้งแต่กำหนดนะ DNA ของเจ้าเลย นะเราได้กำหนดเจ้า เรารู้จักเจ้าก่อนที่เจ้าคลอดจากครรภ์ เราได้กำหนดเจ้าแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยชนะแก่บรรดาประชาชาติ พระเจ้าสื่อสารถึงเยเรมีประการแรกก็คือว่าพระเจ้าบอกให้เขารู้ ว่าพระเจ้ารู้จักเขาและเลือกเขา ถามว่าเยเรมีจะได้ข้อมูลนี้ได้ยังไงถ้าเยเรมีไม่พร้อมที่จะสื่อสารกับพระเจ้า รู้ไหมครับทำไมเราทั้งหลายแตกต่างกับคนอื่น เราแตกต่างคนอื่นเมื่อเราได้คุยกับพระเจ้าที่รู้อนาคตของเราพระเจ้าที่รู้อดีตของเราพระเจ้าผู้สร้างเราเราจึงจำเป็นต้องมีเวลากับพระเจ้าเราเรียกการใช้เวลากับพระเจ้าว่าการเฝ้าเดี่ยว เราต้องมีเวลาถ้าหากว่าเยเรมีไม่นั่งนิ่งๆอยู่พระเจ้าตรัสกับเขาไม่ได้ คุณไม่สามารถรู้ว่าข้อความมาถึงไลน์ส่งถึงคุณได้ถ้าคุณไม่ได้เวลานั่งแล้วเปิดเครื่องออกแล้วจิ้มลงไปดูที่ไลน์ นั่นแสดงว่าในเวลานี้เป็นเวลาที่พระเจ้าส่งข้อมูลให้กับเยเรมีและเยเรมีนั้นก็เปิดรับข้อมูลของพระเจ้า และเยเรมีก็รับข้อความไลน์ที่ส่งมาจากพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารู้จัก คำว่ารู้จักคำนี้ในพระคัมภีร์ปฐมกาลใช้กับคำว่าเลือกด้วย บอกพระเจ้ารู้จักเจ้าบอกพระเจ้าเลือกเจ้า เขาบอกพระเจ้ารู้จักผมก็คือพระเจ้าเลือกผม ที่รู้จักใช่ไหมรู้จักแล้วจึงเลือก ที่เลือกเพราะรู้จักรู้ว่าเจ้าที่ทำได้รู้ว่าเจ้าที่ใช้ได้ที่บอกเรา โอเคนะเรารู้จักเจ้านี้ว่าใช้ได้เราเลือกเจ้านี้มารับเหมานะเรารู้จักว่าคนนี้ฝีมือดีเราก็เลือกนะคนนี้มาเล่นดนตรี เรารู้จัก หมายถึงเราเลือกสรรบางจะแปลว่าเลือกสรรหรือไม่ได้บอกปั้น คำว่ารู้จักก็คือปั้นขึ้นมากับมือ ทำไมรู้จักอ่ะเพราะรุ่นนี้ปั้นมากับมือ ทำไมรู้จักตัวนี้เพราะรุ่นนี้ออกแบบมากับมือเลยนะสเก็ตแบบเลยที่ออกมาทุกวันนี้เนี่ยรู้จักเพราะว่าปั้นมากับมือ พระเจ้าเราบอกว่าพระเจ้าปั้นเยเรมีมาจากมือของพระเจ้าพระเจ้าปั้นขึ้นมาจากวุ้นเลยให้เป็นอย่างนี้พระเจ้าบอกก่อนที่เยเรมีจะคลอดออกมาพระเจ้าได้แยกเขาคำว่าแยกหมายถึงว่า ชำระให้พร้อมจะใช้ พระเจ้านะชำระแยกออกมาพร้อมจะใช้พระเจ้าได้แยกพระเจ้าได้เลือกพระเจ้าได้แต่งตั้งหมายความว่ามันนี้เป็นกระบอกเสียงของพระเจ้านั่นคือเยเรมีพระเจ้าเลือกออกมาเป็นกระบอกเสียงของพระเจ้า ลายปิ้ง เยเรมีรับปุ๊บพระเจ้าบอกงี้ เยเรมีก็เลยจากการพิมพ์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดส่งปิ้งไปถึงพระเจ้าบ้างว่าอย่างไงครับอยู่ในข้อที่6เยเรมีก็ส่งไลน์กลับไปหาพระเจ้าในข้อ6บอกว่า และข้าพเจ้าก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระเจ้า หรือว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ดูเถิด ข้าพเจ้าพูดไม่เป็น เพราะข้าพเจ้าเป็นเด็ก เข้าใจเวลานั้นเยเรมีอายุยังไม่ถึง20อายุ10กว่า เยเรมีก็ไลน์กลับไปว่าพระเจ้า ผิดคนแล้วมั้งข้าพเจ้ายังเด็ก ข้าพเจ้าเด็กมากเลย ความจริงเมื่อตอนที่พระเจ้ามาเรียกโมเสสจำได้ไหมครับ พระเจ้ามาเรียกโมเสสตอนนั้นโมเสสอายุประมาณเท่าไหร่ครับ รู้ไหมครับตอนที่พระเจ้าเรียกโมเสส โมเสสอยู่ในถิ่นทุรกันดารประมาณ40 ปี โมเสสออกมาจากอียิปต์ตอนอายุ40 ปี พระเจ้าเรียกโมเสสตอนโมเสสอายุ80 ปี ตอนนี้พระเจ้าเรียกโมเสสเหมือนกันโมเสสโมเสส โมเสสตอบว่าไงครับบทที่4ข้อที่4ของอิสยาห์ของอพยพบอกงี้แต่โมเสสทูลพระยาเวห์ว่า องค์เจ้านายข้าพระองค์ไม่ใช่นักพูด ทั้งในอดีต และตั้งแต่เมื่อพระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่อง คนอายุ10 กว่าคน80เวลาพระเจ้าเรียกใช้ตอบว่าไงใช่ไหมฮะพูดไม่เก่ง ใช่ไหมผมยังเด็กพูดไม่เป็นผมแก่แล้วพูดไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือแก่เหตุผลแก้ตัวเหมือนกันก็คือว่าพูดไม่ค่อยเป็น พูดไม่ค่อยเก่ง แต่ผมแปลกใจนะพระเจ้ามักคนที่บอกพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเป็นเนี่ยนะดีกว่าพวกที่พูดเก่ง และพูดเป็น เพราะคนที่พูดไม่เก่งและพูดไม่เป็นเขารู้ดีเลยว่าเขาไม่มีความสามารถมากนอกจากว่าส่งอะไรมาก็ส่งตามนั่นแหละ แต่คนที่เก่งอาจจะคิดตัวเองเก่งและบิดและแยกแยะนะแล้วก็บิดแล้วก็ตัดต่อ เก่งแต่พระเจ้าบอกว่าให้พูดไปตามที่พระเจ้าบอก เรื่องราวตอนนี้เยเรมีส่งไลน์กลับไปบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์พระเจ้าของเจ้านายดูเถิดข้าพเจ้าพูดไม่เป็นเขาแก้ตัวเหมือนโมเสสก็คือว่าไม่รู้จะพูดยังไง เขาแก้ตัวว่าเขาไม่มีความสามารถจะพูด แต่พระเจ้ายืนยันยังไงครับ พระเจ้ายืนยันบอกว่าให้เขาไป พระเจ้าได้ส่งไลน์กลับมาเป็นครั้งที่สองเราจะดูนะครับไลน์ต่อมา ในข้อที่7พระเจ้าตอบว่าไง บอกว่า เจ้าอย่าว่าเจ้าเป็น แต่เด็ก เพราะเจ้าต้องไปหาทุกคนที่เราใช้ให้เจ้าไป และเราบัญชาเจ้าอย่างไรบ้างเจ้าต้องพูด นั้นขอย้ำอีกครั้งประเด็นสำคัญไม่เกี่ยวเราเก่งไม่เก่ง ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราแค่รับสารของพระเจ้าและไปส่งต่อ รู้ไหมหลายครั้งเราสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเองว่าเราไม่เก่ง ใครบอกว่าพระเจ้าต้องให้เราเก่งก่อนเพื่อถึงจะใช้เราได้ ไม่เคยมีเงื่อนไขของพระเจ้าว่าเราต้องเก่งก่อนพระเจ้าจึงใช้ พระเจ้าแค่ว่าเชื่อฟัง เข้าใจไหมครับทำตามที่พระเจ้าบอก เราอย่าไปตั้งเงื่อนไขที่พระเจ้าไม่ได้ตั้ง ผมมีเสียดายแทนหลายคนมากเลยมาโบสถ์ถ้าทุกอาทิตย์มาโบสถ์ทุกเดือนมาโบสถ์เป็นปีๆแต่ว่าไม่ได้ทำสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างได้เพราะเราคิดว่าเราไม่เก่ง ผมได้เห็นคนที่มาเชื่อพระเจ้าส่วนใหญ่มาจากคนที่ไม่ค่อยเก่ง คนที่ไม่ค่อยเก่งจะพาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาหาพระเจ้าเยอะแต่ผู้ที่เก่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยพาใครมา เพราะเขาเก่งมากวันๆจะยุ่งแต่เรื่องความเก่งมีกิจกรรมแบบเก่งๆมีอะไรต่างๆเยอะแยะกิจกรรมเก่งเยอะมีเวลาใช้กับเรื่องเก่งๆเยอะคิดเรื่องอะไรเก่งๆทำเรื่องอะไรเก่งๆแต่ไม่ค่อยได้พาคนมาหาพระเจ้าส่วนที่พามาเป็นพวกไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยมีอะไรเลยทำอะไรไม่ค่อยเป็นน่ะแต่ว่าชวนคนละคนมา มีเวลาคลุกคลีกับคนมีเวลาเป็นเพื่อนกับคนเพราะรู้ตัวไม่เก่ง พระเจ้าเนี่ยใช้ได้เยอะ แต่เก่งๆเนี่ยไม่ค่อยว่างให้พระเจ้าใช้ ผมเป็นประเภทเหล่านั้นเมื่อผมเชื่อพระเจ้าผมเก่งมากวันๆยุ่งๆกิจกรรมเยอะไม่เคยพาใครเชื่อพระเจ้าเลยแรกๆเป็นคริสเตียนมาตั้งหลายปี จนกระทั่งถึงเรียนรู้ว่าพระเจ้าไม่ต้องการคนเก่งนะขอแค่เราพระเจ้าส่งข้อความมาเมื่อเยเรมี อย่าว่าเจ้าเป็นเด็ก เพราะเจ้าต้องไปหาทุกคนที่เราใช้ให้เจ้าไป เราบัญชาเจ้ายังไงบ้างเจ้าก็ต้องพูด เมื่อเริ่มต้นพูดตามพระเจ้าบอกแล้วก็แปลกใจมากนะคนมาเชื่อพระเจ้าได้ยังไงก็ไม่รู้ เราไม่คิดว่าคนจะเชื่อพระเจ้าเพราะเรา อันนั้นไม่ใช่เรื่องของปัญหาของพระเจ้านะปัญหาของเราต่างหาก พระเจ้าจะใช้ปากเราพูดอะไรออกไปเราก็พูดตามนั้นไม่จำเป็นต้องเก่งย้ำอีกครั้งหนึ่งคนที่เก่งนำคนไปเชื่อพระเจ้าได้น้อยมากหรือไม่เคยนำคนไปเชื่อพระเจ้าเลย คนที่ตัวเองไม่เก่งเป็นคนที่พระเจ้าใช้เพราะว่าเขาไม่เก่งเขาเลยส่งพระเจ้าส่งข้อมูลมา 100% ไม่เคยไม่เก่งไม่กล้าเปลี่ยนเลยส่งต่อไปเลยส่งต่อไปเลย คนรับข้อมูลจากพระเจ้าครบแต่คนที่เก่งมักจะคิดมาก วางแผนเยอะไตร่ตรองเยอะเลยไม่มีใครที่มาหาพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อเยเรมีตอบกลับไปพระเจ้าตอบไลน์มาใหม่ครั้งที่3อย่าพูดนะว่าเจ้าเด็กไป เอาละพระเจ้าไลน์กลับมาว่ายังไงไปพบทุกคนที่สั่งให้เจ้าไปแล้วก็พูดตามที่พระเจ้าบอก พระเจ้าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่านะครับอย่า กลัวเขาเลย ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปคำนึงว่ามันจะลบหรือบวก ไม่ใช่หน้าที่ของเราต้องมานั่งกังวลว่าพูดแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ที่จะต้องมานั่งกังวลว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าใจ ไม่หมดเขาจะไม่เข้าใจข้อความที่พระเจ้าบอกไม่เป็นไรเรามีหน้าที่พูดตามพระเจ้าบอกให้พูด มันจะสำเร็จไม่สำเร็จเกิดผลไม่เกิดผลไม่ใช่หน้าที่เราอีกเพราะว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้า ให้เรากังวล คนที่กังวลคือพระเจ้าเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้ทำสิ่งที่พระเจ้าบัญชาให้ทำ พระเจ้าบอกว่าไงครับเมื่อเราอ่านดูในข้อนี้อย่ากลัวหน้าเขาเลยเพราะเรา ประโยคต้องจำให้ดีนะฮะ เรามาดูข้อที่8ด้วยกันในวันนั้น โอเคอ่านพร้อมกันข้อ8บนจอครับ1 2 3อย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า เพื่อช่วยกู้เจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละอ่านแล้ววันนี้จำไม่ได้จำบทที่1ข้อ8โอเคนะเยเรมีย์บทที่1ข้อ8บอกว่า1 2 3เดี๋ยวบอกว่าอย่า กลัวอย่ากลัว กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ฟังไม่ต้องกลัว กลัวเดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่องไม่ต้องกลัว กลัวเดี๋ยวเขาไม่เชื่อไม่ต้องกลัว กลัวเดี๋ยวเขาด่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอย่ากลัว เขาเลย อย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะอะไร เราอยู่กับเจ้า คำสำคัญมากนะครับพระเจ้าอยู่กับเราอย่ากลัวเขาเลยเราอยู่กับเจ้า จริงๆแล้วเนี่ยในสูติบัตร มีบทความที่ผมเขียนไว้วันนี้ พอดีมีพี่น้องมาปรึกษาปัญหาของผมปัญหากับผมเรื่องหนึ่งผมว่าลองอ่านตรงนี้ดูสิ อ่านตรงนี้ในสูติบัตรนั้นเนี่ยในตรงกลางเลย มีนักคิดท่านหนึ่งเขียนไว้ว่าเมื่อรถไฟ วิ่งเข้าไปในอุโมงค์ และทุกอย่างมืดมิด คุณไม่ได้โยนตั๋วรถไฟทิ้ง แล้วกระโดดออกมาจากรถ คุณยังนั่งอยู่ในรถระวางใจคนขับไม่ใช่เหรอ สมมติใครขึ้นรถไฟนะรถไฟไปเชียงใหม่ผ่านลำปางเข้าถ้ำอะไรครับ ฮะ ถ้ำพุตานมืด ขุนตาลใช่ได้เคยไปมาเอาถ้ำขุนตาลมามืดมองอะไรไม่เห็นเลยอุ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยรีบออกจากรถออกจากรถเร็วมองไม่เห็นรีบหนีเร็วรีบหนีเร็วมีใครทำไหมครับ ก็นั่งไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายมันก็ออกจากถ้ำเองถูกต้องไหมครับ เมื่อเราติดตามพระเจ้าอยู่ในพระเจ้าอยู่ในรถแล้วมันเข้าไปในความมืดมิดพระเจ้ามันมืดอย่างนี้พระเจ้ามันมืดมิดเดี๋ยวผมออกจากรถนะคืนตั๋วคืนตั๋วมืดคืนตั๋วเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องเห็นวิวนี่ไม่เห็นวิวเขาคืนตั๋วเขาออกจากรถเลยมีใครทำไหมครับ ไม่มีเราเพียงแต่ วางใจ คนขับต่อไปเรื่อยๆไม่เห็นเลยสุดท้ายก็แสงสว่างปลายอุโมงค์จากนั้นก็สว่าง อย่ากลัวเลย หลายคนตายเพราะโดดออกจากรถ เพราะว่ากลัวมันมืด ไม่รู้จะรถไฟจะไปไหนไม่รู้จะไปไหนมันมืดกลัวมากไม่รู้จะไปไหนโดดหลายคนเคยเชื่อพระเจ้าอยู่ๆพอเจอวิกฤตเจอปัญหาเขาโดดเลยไม่เอาแล้วพระเจ้าโดดเลย ตอนถ้าคุณไม่โดดคุณไม่ตาย อยู่บนรถไฟแม้แต่มืดแต่ไม่ตายเข้าใจไหมครับแต่โดดออกมาแล้วตายแน่ นั้นเมื่อเราติดตามพระเจ้าพระเจ้าบอกอย่ากลัวเลยเพราะอะไรครับเราอยู่กับเจ้าคนขับว่าท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟจะเข้าในอุโมงค์นี้ มืดหน่อยหนึ่งคดเคี้ยวนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าข้าพเจ้าคนขับยังอยู่กับท่าน <laughs> นั่นที่ปลอดภัยนะปลอดภัย หรือถ้าหากว่าอยู่ๆท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟเข้าในอุโมงค์นี่เป็นประกาศสุดท้ายของกัปตันหรือกับคนขับรถขอรอพนักงานขับรถข้าพเจ้าจะพูดให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วข้าพเจ้าจะลงจากรถแล้ว เอ้ยโอ้ตกใจกันใหญ่เลยตกใจกันใหญ่เลยแต่ว่านี่คนขับยังอยู่ที่เดิม ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเข้าใจไหมครับไม่ต้องตกใจอยู่ต่อไปนั้นพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะช่วยกู้เขา อย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเพื่อช่วยกู้เจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ อีกสักรอบหนึ่งครับสุภาพสตรีทั้งหลายที่โดยธรรมชาติมีความกลัวมากผู้ชาย เยเรมีย์บทที่1ข้อ8พูดพร้อมๆกัน1 2 3อย่า
อย่ากลัวพวกเขาเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เพื่อช่วยกู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ
ผู้ชายที่ทำตัวเข้มแข็งแต่ข้างในใจสั่นผวาผวานะผู้ชายอ่านเหมือนกันครับเราไม่กลัวเหมือนกัน1 2 3อย่ากลัวพวกเขาเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า เพื่อช่วยกู้เจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละจำไว้อย่ากลัวเขาเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าพระเจ้าบอก เยเรมีย์เป็นเด็กครับอายุ10 กว่า มันก็มีเหตุผลจะกลัว โมเสสอายุ80ก็กลัวเหมือนกัน นั่นความกลัวไม่เข้าใครออกใครเด็กก็กลัวผู้ใหญ่ก็กลัว คนแก่ก็กลัวด้วยความเป็นจริงแล้วยิ่งแก่มากยิ่งกลัวมากนะ เดี๋ยวนี้คนแก่ๆมากเนี่ยผมมีแม่ยายอายุ90 กว่าแล้วเนี่ยรู้ดี เมื่อก่อนนั้นไปไหนไปขอตามไปด้วยไปเยี่ยมเยียนคนเดี๋ยวนี้ไปไม่กล้าไปแล้วไม่อยากออกจากบ้าน คนยิ่งแก่ยิ่งกลัวกลัวว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวกระดูกเคลื่อนบ้างเดี๋ยวกระดูกแตกบ้างเดี๋ยวกลัวนู่นกลัวนี่บ้างกลัวท้องเสียบ้างอายุมากๆกลัวจะไปเข้าห้องน้ำบางที่สกปรกไม่กล้าเข้าบ้างก็จะกลัวกลัวมากกว่าปกติ แต่พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยพระเจ้าอยู่กับเรานั่นเป็นสิ่งที่นะครับพระเจ้าไลน์มาถึงเยเรมีอีกครั้งหนึ่ง ดูต่อมาครับ พระเจ้าส่งไลน์อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเราดูนะครับ อยู่ในข้อที่11เมื่อกี้ในข้อที่10พระเจ้าก็บอกว่าดูเถิดเราถ้อยคำของเราใส่ปากของเจ้าดูซิในวันนี้เราได้ตั้งเจ้าไว้เหนือบรรดาประชาชาติและเหนือราชอาณาจักรทั้งหลายให้ถอนออกให้พังลงให้ทำลาย